เจ๊มันสู้กันครับนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องน้องคำพูเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องคำพูจะพาทุกคนมาทำ
มาที่เขาเลย
ขนมแอบนะคะ มาทำของหวานกินค่ะ ก็ เนื่องจากไม่ได้กินของหวานมานานแล้วนะคะ ไม่ใช่หน่อยกินเกือบทุกวันนะคะ แต่ซื้อคนอื่นนะคะ วันนี้คือของหวานที่น้องคำพูจะทำนี่ก็คือขนมแอบนะคะ ใส่อ้อยก็คือของหวานนะคะ อันนี้คือน้องคำพูปอกมะพร้าวแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะมะพร้าว นี่มะพร้าวสองลูกเลยนะคะนี้เดี๋ยวข้าวแป้งมันจะข้าวแป้งเป็นผงที่เขามาขายแล้วนะคะ จะทำกี่ห่อเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ จะกระตุกนิดหนึ่งนะคะ เวลามีคนเดินที่พื้นค่ะ เพราะที่พื้นเป็นไม้ไผ่นะคะ ไม่ใช่ไม้แบบตรงโน้นนะคะ ตอนนี้ก็คือ ตั้งน้ำอ้อยเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ นึ่งตองอยู่นะคะ ถ้านึ่งตองเสร็จแล้วก็แม่น้องคำพูมาผสมอ้อย แล้วก็ข้าวแป้งแล้วมะพร้าวก่อนแล้วค่อยห่อนะคะ วันนี้คืออากาศดีมากเลยนะคะ ฝนไม่ตกแดดไม่ออกนะคะ ทนวันนี้คือเย็นเย็นสบายสดชื่นนะคะ <laughs>
ไม่เป็นเลยสบาย
เดี๋ยว
สบายสบายสบาย
น้องคำพูพาชม วิวรอบๆแถวนี้นะคะ คือแต่ฝนไม่ตกแดดไม่ออกอากาศดีมากเลยค่ะ เหมาะกับทำข้าวซอยน้อยมากเลยนะคะ คือภัยหลับนะคะ น้องคำพู ทำข้าวซอยน้อยไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ ภัยไม่ค่อยมาเลยค่ะหนึ่ง ถ้ามาสัก3 วันติดๆกันก็ จะหยุดไป3 วันเดี๋ยวอีก3 วันค่อยมาแบบนี้นะคะ วันหนึ่งมันจะมาวันหนึ่งก็ ไม่เกิน3 ชั่วโมงนะคะบางวันก็มาแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะคะ ภัยพาที่นี่เพราะไม่มาก็เพราะว่ามันแห้งน้ำแห้งอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดในพรรษาแบบว่าฤดูฝนแบบนี้นะคะ ก็ ภัยก็จะมาทุกวัน 24 ชั่วโมงนะคะ ช่วงนี้ก็คือ ฝนไม่ค่อยตกนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีน้ำด้วยนะคะ ก็เลยภัยไม่ค่อยมานะคะ
สบาย
นี่ก็คือน้ำอ้อยนะคะที่ตั้งไว้ อันนี้ก็คือนึ่งตองอยู่นะคะแดดไม่ออกเพราะตากแดดไม่ได้นะคะ ก็เลยนึ่งเงานะคะ ว้าววิวสวย เหมือนปลูกข้าวแล้วนะคะทุ่งหญ้าเขียว เนี่ยค่ะพักครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะคะ แต่ก็ยังไม่ตก มีแต่วัวแต่ควาย อากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มทำแล้วนะคะข้าวแป้ง2 ซองค่ะ ใส่แป้งข้าวเหนียวทั้งหมดเลยนะคะ
เอาป้างเขาพักหนึ่ง ต้องอ่าน
มันเปล่าไรวะเนี่ย
ขัดขัดขัดนี่
อันนี้ทำกินเป็นของว่างๆเองนะคะไม่ได้ทำไปทำบุญที่ไหนนะคะ ทำกินเล่นอยากกินก็ทำกินเลยนะคะไม่ใช่ สงกรานต์หรือปีใหม่เข้าพรรษาออกพรรษาก็ทำกินได้นะคะ หอนี่เป็นขน เอาให้สั่ง
อีกโมง โอ้ยน้ำอ้อย
สีมากคือ กะเพรา
มันเป็น โอ้โห
เราไหม
ให้โย ปังหึงอ่ะเนี่ย ท้อจริงๆบ่แล้ว มันน้ำบ่แล้วน้ำจริงไทยอ่ะ
เอาไปจริง nó có kiêng nhá.
ใส่น้ำมันด้วยนะคะเพื่อให้มันไม่ติดตองนะคะ แล้วก็เพื่อให้ขนม ของขนมแอบนุ่มๆนะคะ
ติดมือแต่ไหน ติดมือแต่ไหนเลย
ตอนนี้ก็ผสมเสร็จแล้วนะคะก็หน้าตาก็แบบนี้เลยนะคะอันนี้คือไม่ใส่อ้อยเยอะนะคะ นี่น้องครูจะทอดนะคะตอนนี้
คุณสอบนี่เหรอคะ
นี่นะคะ ทอดก็อร่อยนะคะแต่ว่า เป็นน้ำมันนิดนึงนะคะถ้าเกิดนึ่งนี้ก็คือจะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งถ้าทอดก็จะกรอบหอมไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
เอาที่หนึ่งถึงนี่
ก็ทั้งย่างใส่อะ
เอาทางกลางอ่ะน้องส่งเลย nó có to nó mơ tí.
ตอนนี้ก็กำลังจะห่อแล้วนะคะ ทอดเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาชิมดูนะคะ ตอนนี้ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ
Ừ. Nó có nó mất cái chán nữa. Nó ra cái gì? มันเกิดมันมาแค่ป๊อกๆนะ
อร่อยจัง โอ้จะพอหน่อยก็จะ นี่นะคะขนมแอบ นี่แบบทอดนะคะจะน้ำมันจะเยิ้มๆหน่อย คือว่ามัน อมน้ำมันมันเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ ไม่ค่อยกรอบ อร่อยค่ะนี่คือจะหอม แต่ข้างนอกจะกรอบๆข้างในจะนุ่มๆมาก ท่านนึ่งนี่จะหอมใบตองนะคะ อร่อยคนละอย่างค่ะ
เนี่ย
ตอนนี้ก็นึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวมารอดูตอนสุกกันเลยค่ะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ก็นึ่งไหแบบนี้เลยนะคะ
ลูกเยอะเลย
ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ ดูค่ะ เดี๋ยวเราจะมา แกะดูข้างในมันนะคะ ว่าจะอร่อยเท่าไหร่ จะ นี่นะคะ ข้างในขนมแอบค่ะ ก็มันร้อนอยู่นะคะ ก็จะติดตองนิดนึงนะคะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงน้องคำพูหรือเปล่านะคะ ตอนนี้มาแกะชิมดูกับร้านนะคะ <laughs> สีล้อไม่เอา ว้าวฝนตกแรงแล้ว อร่อยนะคะน้องข้าวเขาจะกินด้วย ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ ใช้เวลานึ่งหลายชั่วโมงมากๆเลยค่ะ ตอนทำนี่คือน่าจะบ่าย 3 โมงนะคะ ตอนนี้ก็คือ6 โมงกว่าแล้วนะคะ <laughs> คือปาก หวาน หวาน
อร่อยอยู่อ่ะ
อร่อยแล้ว คือว่า
เลยชอบคนเลย
พอหน่อย อร่อยกับไทยหน่อย หวานกับไทยหน่อยหรือ
อร่อย
ตอนนี้กำลังอร่อยนะคะเย็นๆอร่อย โอ้ฝนตกแรงมากเลย ฝนตกหนักมากเลยนะคะ
ฝนตกแรงมาก
ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงน้องคำพูหรือเปล่านะคะ และสำหรับคลิปนี้น้องคำพูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องคำพูทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเนอะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>